คีรีวงกต หมู่บ้านเล็กๆ ที่รายล้อมไปด้วยอ้อมกอดของขุนเขาที่เขียวขจี และเต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ณ อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่อยากจะสัมผัสกับธรรมชาติ และหลงใหลในบรรยากาศที่สวยงาม พร้อมกับดื่มด่ำอากาศแสนบริสุทธิ์ คีรีวงกต เดิมทีมีชื่อว่าหมู่บ้านห้วยเหี้ย ตั้งตามลักษณะพื้นที่ที่มีห้วยน้ำไหลผ่าน และมีสัตว์ประจำถิ่นอย่างเหี้ย แต่เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงาม สอดคล้องกับธรรมชาติของหมู่บ้าน จึงเปลี่ยนมาเป็นคีรีวงกต ซึ่งหมายถึงวงกตของภูเขา สื่อถึงความซับซ้อนของภูมิประเทศที่ลึกลับและน่าค้นหา ในการเดินทางครั้งนี้ ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่น่าสนใจของคีรีวงกต ไม่ว่าจะเป็นหมอกยามเช้า ป่าไม้ที่เขียวชอุ่ม และภูเขาที่เขียวขจี ในช่วงฤดูหนาวหรือช่วงฤดูฝนจะมีทะเลหมอกปกคลุมทั่วหมู่บ้าน สร้างบรรยากาศที่โรแมนติกและน่าประทับใจ คีรีวงกตถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาสลับซับซ้อน ทำให้มีอากาศที่บริสุทธิ์และเย็นสบาย แม้อากาศจะร้อนขนาดไหน ก็ยังรู้สึกถึงความเย็นจากป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ มีทั้งต้นไม้ใหญ่ พืชพันธุ์นานาชนิด และในส่วนลึกที่เราได้เข้าไปสัมผัสคือน้ำตกที่สวยงาม มีน้ำตกหลายแห่งซ่อนตัวอยู่ในป่า น้ำใสสะอาดและเย็นสบายเหมาะแก่การเล่นน้ำเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจที่ทำได้ในคีรีวงกต อย่างการเดินป่า และสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการออกทริปครั้งนี้คือ การนั่งรถอีแต๊กชมวิว
การนั่งรถอีแต๊กถือเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ รถอีแต๊กถูกตกแต่งด้วยร่มขนาดใหญ่ สีสันสดใส สำหรับกันแดด
กิจกรรมที่จะนำพาให้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติ การนั่งรถอีแต๊กเที่ยวชมบรรยากาศของหมู่บ้านและธรรมชาติ ตลอดระยะทางผ่านธารน้ำใส จนถึงน้ำตกห้วยช้างพลาย และยังมีการกินดื่มท่ามกลางธรรมชาติอีกด้วย อีกทั้งยังมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวคีรีวงกตแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ค่ารถอีแต๊กคนละ 300 บาท ได้นั่งรถอีแต๊กระหว่างทาง สัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงาม ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร และใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง การนั่งรถอีแต๊กตามเส้นทางท่องเที่ยวจากภายในหมู่บ้าน ไปยังเส้นทางผ่านบ้านเรือน ผู้คนยิ้มแย้มตลอดเส้นทาง รับรู้ได้เลยว่าผู้คนที่นี่ยินดีต้อนรับเรา จนเริ่มนั่งรถอีแต๊กเข้าสู่เส้นทางธรรมชาติ มองทิวทัศน์โดยรอบจนถึงปลายทางน้ำตกที่สวยงาม แม้จะเป็นน้ำตกเล็กๆ แต่สัมผัสได้ถึงความสดชื่นของสถานที่แห่งนี้
การเดินทางไปยังจุดหมายค่อนข้างลำบาก เนื่องจากเส้นทางบนภูเขามีความคดเคี้ยว พื้นดินไม่สม่ำเสมอ มีก้อนหินใหญ่เล็ก มีทั้งทางชัน ทางดิ่งสลับกันไปมา ทำให้รถส่ายและโยกเยก แต่ถ้ามองอีกมุม การโยกของรถนั่นแหละ ที่ทำให้พวกเราได้หัวเราะชอบใจ และเกิดเป็นความสนุกสนานได้ตลอดทั้งทาง คุณตาคนขับรถมีความชำนาญในเส้นทางอย่างมาก และสำหรับใครที่ต้องการจอดถ่ายภาพที่จุดต่างๆ ก็สามารถแจ้งคุณตาให้จอดได้เลย ในระหว่างทาง นอกจากมีสายน้ำ ยังมีนาข้าวของชาวบ้าน ต้นกล้าข้าวต้นเล็กกระจายไปทั่วผืนนา สีเขียวคนละโทนของต้นกล้า ป่าไม้ และภูเขา แยกชั้นอย่างเห็นได้ชัด มองแล้วไม่เบื่อ แถมยังรู้สึกผ่อนคลาย ถ้าไม่ได้นั่งรถอีแต๊ก ก็คงไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศเหล่านี้
หลังจากถึงจุดหมาย เราได้สำรวจพื้นที่ในบริเวณโดยรอบน้ำตก สัมผัสน้ำใสที่ไหลผ่านตามธรรมชาติ และการนั่งทานอาหารกลางป่าข้างน้ำตก เป็นบรรยากาศที่ดี และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้สนุกคือการได้ทานข้าวกับเพื่อนๆ การเตรียมอาหารที่เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวต่างชื่นชอบในความอร่อย อย่างแกงส้มปลาใส่หยวกกล้วย เป็นเมนูยอดฮิตของที่นี่ ไม่ว่าใครมากินก็ต้องติดใจกันเลยทีเดียว แม้ในระหว่างการทานอาหารจะมีอุปสรรคอย่างตัวต่อที่คอยมาบินวนรอบอาหารอยู่บ้าง แต่พวกเราก็ยังคงสนุกกับการทานอาหาร หลังจากทานข้าวจนอิ่ม ก็ถึงเวลาสนุกกับธารน้ำใสและน้ำตก ดื่มด่ำกับความสนุกกับธรรมชาติ เพลิดเพลินกับบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยภูเขาและต้นไม้นานาพันธุ์ ปลดปล่อยความเป็นเด็กในตัวเอง การได้เล่นสนุกกับเพื่อนท่ามกลางธรรมชาตินี้ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ หลังจากที่ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศของน้ำตก และเล่นสนุกกันอย่างพอใจ ก็ถึงเวลาที่พวกเราต้องเดินทางกลับกันแล้ว
พวกเราเดินทางกลับด้วยความเหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยความประทับใจ ถึงแม้จะเป็นเวลาเพียงแค่บ่ายโมง แต่แดดก็เริ่มหาย ฟ้าก็เริ่มครึ้ม เหมือนกับฝนจะตก ยังดีที่ไม่ตกตอนที่เราเล่นสนุกสนานกัน ไม่อย่างนั้นคงเปียกทั้งตัวแน่ๆ ฟ้าฝนช่างเป็นใจจริงๆ
คีรีวงกตมีเสน่ห์ที่บอกไม่ถูก นอกจากธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ยังมีวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เรียบง่ายและอบอุ่น การได้มาเยือนคีรีวงกตจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตัวเองที่อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติและได้สูดอากาศบริสุทธิ์ เสียงของธรรมชาติเปล่งออกมาอย่างก้องกังวาน วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เรียกได้ว่าเป็นการพักผ่อนที่ธรรมชาติบำบัดจริงๆ หากได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง จะรู้สึกได้เลยว่ามันคุ้มมากๆ กับการใช้เวลากับธรรมชาติไปกับคีรีวงกต อัญมณีแห่งธรรมชาติ